วานนี้ถือว่ารวมพลังกันเลยครับที่จะเข้าช่วยเหลือผู้เสียหายที่รับความเดือดร้อนจากกรณีบริษัทขายตรงชื่อดังกว่าหนึ่งร้อยรายนะครับรวมทั้งเมื่อวานนี้คุณเอกสายไหมต้องรอดมีการเปิดตัวละครลับใหม่ครับว่าแฉเลยครับบอกว่าที่ผ่านมา มีเทวดาคุ้มครองสี่หน่วยงานฮะเรียกรับสินบนจากบริษัทแห่งนี้นับหมื่นล้านบาทครับเมื่อวานนี้ครับที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับทนายความชื่อดังต่างๆฮะประกอบด้วยนะฮะเก้ารายด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายเจมฮะนิติธรแก้วโตทนายรัชพลสิริสาครทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับแล้วก็รวมถึงคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะครับหรือว่าพี่เอกสายไหมต้องรอดเนี่ยนะฮะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดเมื่อวานนี้ฮะพาผู้เสียหายนับร้อยรายครับจากกรณีบริษัทขายตรงชื่อดังเนี่ยนะครับพามาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้บริหาร กับผู้บริหารของบริษัทขายตรงแห่งนี้นะครับความผิดก็คือตามพระราชกำหนดการกู้เงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนการฉ้อโกงประชาชนแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ความผิดฐานฟอกเงินครับโดยเมื่อวานนี้เองทนายตั้มก็บอกนะครับบอกว่าอยากจะฝากไปถึงเหล่าแม่ข่ายต่างๆครับที่มีความกังวลว่าจะโดนคดีไปด้วยทนายตั้มเองก็บอกว่าอยากขอให้ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็แสดงหลักฐานกับเจ้าหน้าที่นะครับแม้ว่าจะมีความผิดแต่อย่างน้อยโทษหนักก็จะได้กลายเป็นเบา ขณะที่ทางด้านของทนายเดชาเองก็บอกครับคุณผู้ชมครับบอกว่ามีแม่ข่ายเนี่ยพยายามจะอัดคลิปข่มขู่พยานครับโดยอ้างว่าจะดำเนินการฟ้องกลับและข่มขู่ว่าถ้าหากใครมาแจ้งความเนี่ยก็จะเอาเข้าคุกให้หมดด้วยซึ่งทนายเดชาเองก็บอกนะครับบอกว่าไม่อยากที่จะให้มีการกังวลในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าขณะนี้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยถือว่าทำงานในเรื่องนี้อย่างเต็มที่